ซีสัญญาณที่กำลังวงบอกว่าเงินมหาศาลกำลังที่จะลังไหลเข้ามาหาเจ้าข้อแรกคือเ<ม>บงเห็นโอกาส ในการหาเงินถึงแม้ว่ามันจะเป็นโอกาสเพียงเล็กน้อยที่เฮาเบิงเห็นให้เบิงในทุกๆมุมว่าสิ่งนั้นมันสามารถสร้างเงินให้เฮาได้อย่างเด้าสามารถที่จะเหตให้ตัวเฮาหนีไปต่อยอดอย่างใดเดหลายๆคนนีมัก่เห็นในจุดนี้มันก็เลยเหตให้บบสามารถที่จะต่อยอดใดคนที่มีปัญญานี่นะเวลาที่ไปเมืองที่ขาดแคลนที่สุดข้าเจ้ากับเบิงออกว่าจะต้องหาเงินอยู่ในเมืองที่ขาดแคลนได้หลายสัมได และบางคนที่ไปเมืองที่รุ่งเรืองที่สุดก็ไปเห็นว่าโอกาสที่จะหาเงินกับเมืองที่รุ่งเรืองได้เห็นอะไรเด็กซึ่งเขาต้องเบิงว่ะมีจุดใดเด็ที่จะสามารถเ็นเขาสร้างเงินได้เบิงหาและเจ้าจะเบิงเห็นเนาะสัญญาณที่สองแมนแต่ละมือนี่นะเจ้าเว้าถึงความเป็นไปได้ความมั่งคั่งในตัวเจ้ามีอย่างเด็ดบว่วาจะเปิดความมั่งคั่งในด้านโปรแกรมจิตของเจ้าเนาะคนเฮเขานี่นะ้ำหมักเว้าให้แต่ตัวเองในเรื่องที่บบอยากจะเป็นในเรื่อง โบอยากที่จะได้คอยเป็นหนี้คอยโบงามคอยขี่ไล่คอยโบกล้าคอยเฮ็ดบบได้ดอกหมักเว่าแบบนี้ให้ตัวเองแต่ลืมเว้าว่าแล้วคอยจะเฮ็ดแนวใดให้คอยเฮ็ดสิ่งนี้ได้แล้วคอยจะเฮ็ดแบบใดคอยจึงจะได้เงินจํานวนนี้คอยอยากได้เงิน10ล้านเจล้าน30ล้านนีนคอย ต้องเห็นแนวใดเดียรคอยอยากเป็นคนนั้นคอยจะเป็นคนแบบนี้เลยสะกดจิตตัวเองด้วยคําเว้าของตัวเองและเป็นคนนั้นไปโดยปริยายฉะนั้นแล้วมื้อนี้ถ้าเขาอยากเป็นคนแบบไหนจงเว้ากับตัวเองแบบนั้นว่าอยากเป็นคนแบบไหนเอาคานั้นทิ่มลงทะเลไปเนาะข้ <c. S 1> อที่3คือเฮาต้องอยู่ในโฟของความมั่งคั่งโฟของความมั่งคั่งแม่นอย่างด <c. S 1> เด um ่เวลาที่เขาเหตเวียกเนี่ยนะมันจะมีโมเมนตัมเจ้าโมเมนตัมนน่เวลาที่เฮาขายได้ เขาปิดการขายได้เขาได้เงินเงินไหลเข้ามาในกระเป๋าในมือนี้เขาต้องจําความรู้สึก ตรงนี้ไว้ให้ดีและเห็ดมันซ้ำเจา้ายาปล่อยให้โฟนั้นมันหลุดมือเพราะว่าอย่างโมเมนตัมของคนเฮานี่นะมันจะมีโมเมนตัมขึ้นและลงถ้าผู้ใดที่ใจยังบาแข็งแหงเธอมันจะเป็นโรลเลอร์คสเตอร์มันจะขึ้นแล้วก็ลงบ่อยๆขึ้นแล้วลงบ่อยๆบางคนนี่ลงลงแต่ลงโดนโดนซัวสิขึ้นมันก็นมีฉะนั้นแล้วโมเมนตัมของเฮานี่นะเวลาที่เขาปิดกันขายได้อารมณ์ความรู้สึกนั้นจดจํามันให้ดีและเห็ดอีกเห็ดซ้ำซ้ำจับมันจับความรู้สึกนั้นไว้แล้วฝึก ให้เป็นคนคนนั้นแท้ๆแล้วจะเห็ดให้ตัวเจ้าสามารถเป็นโมเมนตัมที่ขึ้นตลอดเนาะและข้อที่4บ่บวาเจ้าจะเหตุข้อนึงข้อสองข้อสามครบแล้วเต่เจ้าขาดข้อสีนี้มันก็บบสามารถเกิดขึ้นอย่างได้ทั้งนั้นเลยคือการลงมือเหตุการลงมือเหตุน,นี้มันเป็นการทีต้องสู้กับตัวเองหลายเลยเจ้าเขาจินตนาการเขาว่าเขาเองได้ว่าเขาอยากรวยจังสั้นจังซีเตถทางเขาขาดการลงมือเหตุการแอคชั่นนี่นะบ่มี้อย่างเกิดขึ้นเพราะ การทีตัวเจ้าเองจะสามารถที่จะ เป็นคนที่เก่งได้เป็นคนที่พัฒนาได้เจ้าต้องเริ่มจากการลงมาอยู่สนามจริงบเม,มนสนามที่อยู่ขอบสนามเนาะและมือนี้นี่เป็นโอกาสของไหลายลคนทีคนเงินหน่อยคนทีการศึกษาหน่อยหรือแมนไผ่กระตามในหยุคนี้มีคําว่าออนไลน์ออนไลน์นี่เป็นการที่เฮดให้เฮาสามารถที่จะพังอาจขึ้นมาอยู่ในโลกนี้แล้วเฮตให้เฮาสั่งเงินได้ง่ายได้ไวกว่าหยุคก,ก่อนๆมาสิซะฉะนั้นแล้วถ้ามือนี้แมนไผ่์กำลังเบิงหาโอกาสตรงนี้อยู่แล้ว อยากที่จะพัฒนาเด็กอยากที่จะสั่งเงินในจุดนี้เนาะทุกตามีคอร์สนี้จะมานําเสนอเป็นคอร์สยิงแอดปังให้ดังเลยเด็กคอร์สนี้นี่นะจะป็นมีทั้งวิธีคิดวิธีเหตุและวิธีการที่จะเหตุให้คนคนนึงเหตุเป็นทุกอย่างในการสร้างรายรได้จากออนไลน์ถ้าแมนภัยที่อยากจะเฮียนหู้คอร์สนี้พิมพ์คําว่าสนใจใต้คลิปนี้หรือว่าทักขมาสอบถามรายละเอียดเนาะว่ามีอย่างเดซอนแบบใดแดถ้าแมนภายทักเข้ามาแล้วถ้าแอดมินของครูตุกตาถามหลายเป็นเรื่องปกติเลยเพราะว่าครูตุกตาม,มอบหน้าทีนี้ให้กับ จะได้หูว้ว่าปัญหาของเจ้าแมน่นหยางครูทุกตาสามารถซอยได้บ่ถ้าซอยบอ่ได้ครูกับบริได้อยากได้เงินเจ้าเนาะฉะนั้นแล้วเข้ามาแล้วเปิดใจลมกับแอดมินครูทุกตาแล้วเจอกันในคอนเนาะสำหรับคลิปนี้สบายดี